ถ้าเราไม่ชนะวันนี้ อย่างน้อยต้องขอให้มีหนึ่งคะแนนฟุตบอลนั้นมันลิขิตไว้แล้ว ถ้ามันเข้า ยังไงมันก็เข้า
สวัสดีครับไม่ได้โม้ผม JOE ICEBERG และนี่คือเต็มข้อฟุตบอลแร็พศึก ASIAN CUP U23 รอบคัดเลือกช้างศึกทีมชาติไทยปะทะเสือเหลืองมาเลเซีย นาที 37 กรวิทย์ให้ธนวัฒน์นวดฟาร์มิรอช้าช็อตนี้ก็เข้ามาฟัดเล่นแรงซะเหลือเกินย่ำเข้าไปที่ตรงสตั๊ดกรรมการแจกเหลืองเอาไปต้มกินซะนะครับทดเวลาครึ่งแรกจับตาดูอัดมานนึกว่าเล่นมวยปั้มเป็นเหวี่ยงคอของอิรฟานอุสบังบอลไว้เบี่ยงสักคอสแทบยานผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรใบเหลืองไหมครับจานเข้าสู่ครึ่งหลังเตะมุมมาเลเซียเปิดเข้ามาก็ได้เขาไปชนคันยังนวลเนียชุลมุนอยู่หน้าโกแต่สุดท้ายก็เตะเคลียร์เกือบไปแล้วนะทีมไทยไม่อย่างนั้นละมีเพลียทดเวลาบาดเจ็บธนวัฒน์ตัดบอลได้ลากหลบซาฮิราแล้วก็ตะบันไปด้วยซ้ายบอลพุ่งเข้าหาโกตการนี่ยิงไว้ลายโดดปัดให้พ้นโกมาเลยก็รอดตาย จบเกมการแข่งขันเสมอกันก็เสียหายมาเลเซียเป็นแชมป์กลุ่มและเข้ารอบตามเป้าหมายส่วนทีมไทยต้องรอลุ้นให้ทีมแล้วก็เฉิดฉายเอาชนะมองโกเลีย 3-2 ขอบใจหลาย
บอกเลยนะ เราเล่นอ่ะ ในใจพี่ลึกๆนะ ถ้าเราไม่ชนะวันนี้ อย่างน้อยต้องขอให้มีหนึ่งคะแนน
He said in his heart, today if we not win, of course we will get one point.
นะ เพราะ ว่าฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้หมด นะ ใครจะบอกว่า
Everything can happen in football.
เราต้องลุยเลยแรกเฮ้ยมันไม่จำเป็น
We don't need to fight.
นะ
We have to fight.
สิ่งที่เราวางแผนเนี่ยมันอาจจะดูแบบ ขัดแย้งบ้าง
Okay, what we plan, it doesn't look like what we want,
แต่คุณเชื่อไหม
but he believes.
ฟุตบอลนั้นมันลิขิตไว้แล้ว
Yeah, that's what we plan today.
ถ้ามันเข้า ยังไงมันก็เข้า